ก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและรับฟังช่องของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาระดีๆที่นำมาแนะนำหรือข่าวสารต่างๆ สวัสดิการต่างๆของทางภาครัฐ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน ข่าวเกษตรกร สวัสดิการเกษตรกร ช่องของเราจะมาอัปเดตให้ทุกท่านทราบตลอด เพื่อจะได้รู้ทันข่าวสาร ทางช่องของเราฝากแรงใจด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
รายละเอียดโครงการคนละครึ่ง มาใหม่พิสดารแปลกแหวกแนว ค่อยๆฟัง ค่อยๆจดนะ สำหรับโครงการคนละครึ่งให้ สามพัน บาทใช่ไหม ให้ใช้จ่ายวันละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่นะครับ แต่เขาให้แบ่งเป็น เขาเรียกว่าอะไร งวดๆเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแรก ใช้ได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนก็คือ สาม เดือนนะครับ นั่นหมายความว่า สาม เดือนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุณต้องใช้ให้หมดนะครับ แต่จริงๆก็อาจจะไม่พอก็ได้เนาะ และ หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่หลังนะครับ ให้ใช้ได้ตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคมครับ แบ่งจ่ายเป็นงวดงวด สองงวด จำกันได้เนาะ ส่วนคนที่อยากใช้คนละครึ่ง แต่ยังไม่เคยใช้เลย ไม่มีโอกาสสำหรับคุณนะครับ คนที่ยังไม่เคยใช้ เขาจะเปิดลงทะเบียนให้นะครับ สิบหก ล้านคน วันเวลาเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่ง ส่วนคนเก่าที่ใช้เฟสหนึ่งเฟสสองแล้ว เดี๋ยวกดยืนยันอัตโนมัติครับ โครงการนี้มีทั้งคนใหม่และคนเก่าได้นะ